วยของเรา จะไปบ้านพี่บัวนะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อม อันนี้พี่เหรียญนะคะ ผู้บ่าวมาส่วนค่ะมื่อนี้ผู้บ่าวมากับแม่ค่ายก็ได้ไอ้นี่มาด้วยนะคะ แม่งแม่งไปไต่มาเมื่อคืนเอาไปฝาก
เก็บลูกเก็บเก็บเออเก็บเอาไปลูกเออ
ไปแล้วค่ะ ผู้บ่าวกับผู้สาว เอ้าคนว่าจะสั่งเจ้าสั่งแม่ ที่ดอ ที่ดอคือมีง่า
ลูกต้องคำจะได้
คือบ่ง่าเงาเนาะ จำ ผู้บ่าวผู้บ่าวเหรียญมามารับสาวนะคะ มามาไปพร้อมสาว สาวอุ้มบุญ อืมเซ็กซี่ปะค่ะคิตตี้คิตตี้ของเราวันนี้มาด้วยชุดสีชมพูนะคะ
ผู้บ้าน
เฮ้อสีเหลืองโอ้ย <laughs> แม่กับปวงเหรอเด้อ
มาด้วยสีเหลืองลายดอกนะครับ
<laughs> สีเหลือง
ลายดอกนะครับ
นุ่งหน่อยห่มหน่อยโอ้ยคักหลายเนาะเจ้า
สาวน้อยลอย
<laughs> วันนี้เราจะไปอ่อยหนุ่มๆนะคะ ไปเป็นคิตตี้กวนหนาด่างพี่น้องเอ้ย ยำละได้นั่นแตกได้นั่น <laughs> ถือไห้ให้สิยำมัน อาจจะไม่เห็นเม้นนะคะเพราะว่า แดดแห้ง นี่ผู้เบาไปกับผู้เบาค่ะมันนี้ ควงหนุ่ม
กูเอามาหาหมอที่นั่นเลย
เออผู้เบามาหัดมาหอดเฮียน
ให้จับหาง
โอ้ยโอ้ยเจ้าเอ้ยรุดแล้ว
ถึงอุปกรณ์แล้วสาวน้อยของเรานะครับมาแล้ว
ฟิตตี้ฟิตตี้นะคะ วันนี้ใส่ชุดมาด้วยชุดเหลืองนะคะชุดเหลือง
ใกล้ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
<laughs> ใกล้สงกรานต์แล้ว
สาวน้อยของเราก็จะมาเป็นที่นะ
เดี๋ยวสงกรานต์ก็จะมาเล่นน้ำกับพี่เหรียญ แต่งชุดมา
โอ้ลุงอยู่แถวบ้านเลยน้ำน้ำถึงใจแป้งอย่างเดือน เดือนหนึ่งอย่างเลย
อ่อยเบานะคะอ่อยเบา
เนาะขึ้นแล้วอะ
นี่หมองผูกบ่น้อ <laughs> มาสายนะคะ เริ่มงานแล้ว <laughs> สาวอุ้มมาสายนะคะวันนี้ มาแล้วก็จับจองที่นั่ง
เอามุนมุนหนึ่งสองมุน
<laughs>
เก็บ เก็บเก็บเก็บ ต้องต้องทำอีกแล้วเก็บเก็บ เก็บ น้อยน้อยน้อยเก็บ เก็บเก็บเก็บ เอามุน เอามุนเอาเอาลง เอามุนมุนมุน เอามุนมุน มุน มุนอ่ะมุน มุนเออมุนมุน นี่มุนมุน มุนนี่
โอ้มาถึงมาโชว์เลยนะคะ
มุน มุน มุนเออได้
มามาออกมาออกมาหาหมองผูกก่อน มาถึงนะคะ มาหลังเพื่อนเลยค่ะ วันนี้มาหลังเพื่อน โอ้เพื่อนเพื่อนมาแล้ว หลายคนแล้วค่ะนี่ โอ้พี่บัวเด้อพี่บัวเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่บัว <laughs> สาวคิตตี้ของเรานะคะ วันนี้
เต่าเต่าแล้วยึดไปที่ต้นมะพร้าว อ๋อตีไปเลยนะโม่
ถ่ายคลิปเอาถ่ายได้อยู่ตัว
เฮ้ย
<laughs> ยืนบ่ทันอยู่ ถอดชุดดอกก้อนถอดชุดดอกก้อนเดี๋ยวเพื่อนจะ
ตีจะได้
ควานช้างครับผมรบกวนควานช้างครับมาเอาออเดอร์ด้วยครับ
ไปไปจัดจัดเอา เพื่อนเพื่อนก็มาแล้วนะคะแก้วก็มาแล้วแก้ว แก้วก็มา มันนี่มาสายค่ะมาสายเพื่อนเพื่อนเขามาหมดแล้วสาวอุ้มเพิ่งมานะคะ ตาลุนไปไหนมาเพิ่งมา พี่นบได้มาบ่
พี่นกพอดีแม่เพิ่นอยู่บ้านเลย
อ๋อแม่อยู่บ้านก็เลยอยู่เป็นหมู่แม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวแม่ค่ายก็ขอปิดไว้ก่อนเนาะค่ะไปซอยเพิ่นจัดผลไม้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ